โอ้ยเลยกลัวมันหลอกอ่ะ
อ่ามันไม่หลอกหรอกเพราะว่านะไอ้นี่
หนูส่งเสียงอยู่พี่
มีการหลอก
เฮ้ยเห็นเหรอวะ ยิงดักหรืออะไรวะ กลับมาได้นะ กลับมาได้เลยครับ แบ็คแบ็คเจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ด
Ủa sofa ông có bị lag không ta?
หลุดไปเลย หลุดอีกไอเวรนี่
เฮ้ย
Ông ơi, ông có bị lag không?
เราแค่ต้องฆ่ามันให้หมด เดี๋ยวเขากลับไปเลย เอ้า สวยครับเก่งมาก
โอ้โห
ว้า ขอบคุณค่ะ
ต้องวิ่งถ่ายไปแล้วล่ะไม่เป็นไรแล้วก็แพ้
หนูกำลังจะตาย เฮือ มี อืมแค่เกือบจะรอดแหละ
แม่งไม่สู้เลยเว้ยน่าหงุดหงิดสุดๆ
이번엔 과연 어떨까? 아직 어떤 패턴이 나타나진 않았나?
เจ็ดเราก็เข้าเข้าหลุดหลุดอยู่นั่นโอ้โหปิงพันหนึ่งเออปล่อยให้แม่งหลุดไปเถอะ
<laughs> เป็นพันหนึ่งมึงอย่าเล่นดีกว่า
เออลบเกมทิ้งเลยแม่งเอ้ย
<laughs> อยู่ไปก็ไม่มีความหมาย
ลบเกมทิ้งไปเถอะแม่ง
เป็นพัน หนึ่งเล่นก็เอาปืนไปแจกเขาเหรอ
Ủa sofa ông có bị lag không ta?
<laughs> ไปไร้ตัวตนดีกว่า
ขอบคุณมาก แป๊บนึง
เอ้าเขามีใจใครอ่ะ พี่เจ็ดกูเป็นอะไรวะ โอ้โอ้ยพี่เบล
โอ้ยพี่พี่พี่
กู วันวันพันกว่าเรื่อง พี่ พี่รู้ใช่ไหมว่ามัน friendly fire อะ
รู้รู้มันเบามันไม่แรง สโมกได้ไหมครับสโมกเข้า กลางซ้ายครับกลางซ้ายสวย
Này.
เบามันเบายี่สิบเอง
อ่า
สะดุ้งสองคน
เอาเหรอพี่พี่หมั่นไส้บางคน
แล้วพี่ยิงหนูกันหน้านะ
เออ เราต้องโทษความสวยของเราที่ไปยืนอยู่ข้างๆมัน
ทำไมทำไมพี่ลงกับพวกหนูอะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่หยิกเล่นๆดูกันแหละมีแบบ
<laughs> ว่าไงพี่
นี่ลายองค์ลายอัพ
อืม
นี่
What the fuck say? One more here.
ขอโทษ
ก็มันย้ายได
นะนะนะ
้
นะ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 ดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งรีบมา
ดูก่อนใช่ไหม
เออ ไม่ต้องรีบย้าย เอาไว้ฟังมัน
ย้ายย้าย
เห็นไหม
รอได้นะรอเล่นด้วยกันไม่มั่นใจรอเล่นด้วยกันได้
ไม่รอแล้วคนนี้
เออเอาไม่รอก็เอาให้ได้เอา
โซหลุดละ เอาว่าเขาจุกว่ะ
아군이 한 명 남았습니다. 십 초 남았습니다.
Player Dead by เก่า
Bro.
스파이크가 설치되었습니다.
เชี่ยนี่เขาจะรีบไปไหนวะ
เฮ้ยใจเย็นๆคำเดาไหม ไอ้เหี้ย มาบงมาโบไอ้เหี้ยงงไปหมด
<laughs> ถูกระจกแล้ว
โอ้ถูกกระจกไม่พักเลย
เออ
บร
อะไรของเขาก็ไม่รู้งงไปหมด
เจอพี่
เออเออเออ
โดนพี่ถือนะ เกมเล่นเกมไม่ใช่ถูกกระจก
ว้าวอยู่กันมาจนจบคลิปแล้ว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมตบปุ่มกระดิ่งให้หนูด้วยนะ จะได้ไม่พลาด live stream ถัดไปหรือว่ากองแง้ว แล้วก็ไฮไลท์อื่นๆที่จะตามมาอีกแบบช่ำๆเลย